คาถาตั้งธาตุหก ภาษาอีสาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ เอหิปัทโว พรหมาเอหิอาโปรอินทาเอหิเตโชนรยะเอหิ วายโยอิสลามวายโยจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควา นะมามิหัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติวายโยจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติวายโยจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ ธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิติอุทธมโทติริยังสัพพติสัพพตตายะสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหกเตนะเจตสาจตุทิสังผลิตวาวิหรติสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลคันตินาสอัคคิวาวิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิเยติมุขวันโนวิปสีสติอสัมบุลโหกลังกโลติอุตตริงอปติวิชันโตพรหมโลคูปะโคโหติอิติอุทธมโทติริยังอเวลังอเวลาสุขชีวิโนกตังบุญญพลังไม่หังสเพภคีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตลังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหัง เตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ เตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติเตโชจะสังฆนังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกลานิโยอนุตตลังบุญญเขตังโลกัสสติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิติอุทธมโทติลิยังสัพพทิสัพพตตายะสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสาจตุทิสังผลิตวาวิหรติสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลขันตินาสอัคคิวาบิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีสติอสัมมุลโหกลังกโลติอุตตลิงอปติวิชันโตพรหมโลคูปโคโหติอิติอุทธมโทติลิยังอเวลังอเวลาสุขชีวิโนกตังบุญญพลังไมหังสเพภคีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตลังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังอาโปจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอาโปจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติอาโปจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกละนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิทิอุทธมโทติลิยังสัพพทิสัพพตตายสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสาจตุทิสังผลิตวาวิหรติสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสอัคคิวาบิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอสัมบุลโหกลังกโลติอุตลิงอปติวิชันโตพรหมโลคูปโคโหติอิติอุทธมโทติลิยังอเวลังอเวลาสุขชีวิโนกตังบุญญพลังไมหังสเพภคีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตลังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัทวีจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ปัทวีจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพมิญยุหิติปัทวีจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกละนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิทิอุทธมโทติลิยังสัพพทิสัพพตตายะสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหกเตนะเจตสาจตุทิสังผลิตวาวิหรติสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสอัคคิวาบิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีสติอสัมมุลโหกลังกโลติอุตลิงอปติวิชันโตพรหมโลคูปโคโหติอิติอุทธมโทติลิยังอเวลังอเวลาสุขชีวิโนกตังบุญญพลังไมหังสเปภคีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสติหนตุนิรันตลังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังอากาสาจัปตะ พุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอากาสาจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสวาคาโตภควตาสัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติอากาสาจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกละนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิทธิอุทธมโทติริยังสัพพทิสัพพตตายสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหกเตนะเจตสาจจุทิสังปริตวาวิหรติสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสอคิวาบิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิ